เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในการศึกษา MOU43 ได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อและประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย และกัมพูชาการศึกษา MOU43 ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะยกเลิกหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะตัดสินใจได้จากการศึกษา และพิจารณากมธ. MOU43 พบว่ามีความคิดเห็นต่างกันระหว่างฝ่ายที่อยากให้แก้ไขและฝ่ายที่อยากให้ยกเลิก MOU43 ซึ่งทำให้การตัดสินใจเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้ จึงต้องนำเสนอต่อประชาชน เพื่อให้มีการพิจารณา และเสนอความคิดเห็นอย่างรอบด้าน นายปิยรัฐ จงเทพ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคประชาชนกล่าวว่า การให้ข้อมูลอย่างรอบด้านเป็นเรื่องที่ยาก และเป็นความลำบากใจของกมธ. MOU43 ต้องมีการสื่อสารกับประชาชนให้รอบด้านแต่บางข้อมูลยังคงเป็นข้อมูลลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งทำให้การสื่อสารเป็นเรื่องที่ยาก และต้องมีการพิจารณาอย่างละเอียด การศึกษา MOU43 ได้พิจารณาจบไปแล้ว แต่ยังมีข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจน และต้องการการศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งจะมีการสรุปอีกครั้งหนึ่งในอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องมีการพิจารณาให้อย่างรอบด้าน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและเหมาะสมสำหรับทั้งสองประเทศ MOU43 ได้ระบุข้อมูลแผนที่ 1:200,000 ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาและมีความคิดเห็นต่างกัน จึงต้องมีการพิจารณาและเสนอข้อเสนอใหม่ที่ดีกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีการศึกษาและพิจารณาอย่างละเอียด กมธ. MOU43 ยังต้องรอข้อมูลจากรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำมาประกอบการพิจารณา และในกมธ. MOU43 มีฝ่ายต่างๆ ที่มีความคิดเห็นต่างกันแต่ก็มีข้อมูลที่สำคัญ และเป็นทางการที่สามารถนำมาใช้ในการพิจารณาได้ นายปิยรัตน์กล่าวว่าการสื่อสารกับประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องมีการสื่อสารได้อย่างรอบด้านแต่ยังมีข้อมูลที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งเป็นความลำบากใจ และต้องมีการพิจารณาอย่างละเอียด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและไม่เกิดความเสียหายต่อประเทศไทย การศึกษา MOU43 จะมีผลกระทบต่อสังคม และประชาชน และต้องมีการพิจารณาให้อย่างรอบด้าน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและไม่เกิดความขัดแย้งในสังคม ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องมีการพิจารณาให้อย่างละเอียด การศึกษา MOU43 จะมีผลกระทบต่อการตั้งโต๊ะเจรจาและพูดคุยระหว่างสองประเทศ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทุกฝ่ายได้นั่งคุยกัน และพิจารณาให้อย่างรอบด้าน ซึ่งเป็นการเจรจาที่เปิดกว้างและมีการพิจารณาให้อย่างละเอียด ทุกฝ่ายต่างรอผลการศึกษาของกมธ. MOU43 ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจในเรื่อง MOU43 และเป็นหลักฐานสำคัญในการพิจารณาในอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องมีการพิจารณาให้อย่างละเอียด เมื่อถามว่าจะมีการนำไปสู่การประชามติหรือไม่นายปิยรัตน์กล่าวว่า ต้องพิจารณาการให้อย่างละเอียดก่อน จะจัดทำเป็นข้อเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือนำไปพิจารณาในที่ประชุมใหญ่ของสภาต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณาให้อย่างรอบด้าน การศึกษา MOU43 ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ยังมีข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจน และต้องการการศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องมีการพิจารณาให้อย่างละเอียด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและเหมาะสมสำหรับทั้งสองประเทศ